เสมอภาค เสมอภาค เป็นทฤษฎีทางสังคมชนิดหนึ่ง มีหลักการอยู่ว่า มนุษย์ย่อมมีความเสมอภาคกัน หมายความว่า ในสังคม ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำกว่ากัน ไม่มีผู้ใหญ่ ไม่มีผู้น้อย ทุกคนเสมอภาคกัน ทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีใครได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ แตกต่างไปจากคนอื่น ในที่นี้ จะกล่าวเฉพาะทางพระพุทธศาสนา มีหลักคำสอนที่ระบุว่า ทุกคนเสมอภาคกัน ในเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พูดภาษาธรรมดาว่า ทุกคนที่เกิดมา ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตาย เสมอภาคกัน ไม่มีใครได้รับสิทธิพิเศษ ไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเจ็บ หรือไม่ต้องตาย ในพระไตรปิฎก เล่ม 14 มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาต จุลกรรมวิภังคสูตร ข้อ 581 มีพระพุทธพจน์แสดงไว้ว่า กัมมัง สัตเต วิภชติ ยะทิทัง หีนัปปนี ตตายะ แปลว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและดีแตกต่างกัน นั่นแสดงว่า เพราะการกระทำของตัวเอง มนุษย์จึงไม่อาจเสมอภาคกันไปหมดได้ทุกเรื่อง ในแง่การปฏิบัติต่อกันสำหรับคนทั่วไป พระพุทธศาสนาสอนว่า ให้มองทุกชีวิตว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ และร่วมตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ที่รู้กันว่า เป็นการแผ่เมตตา แก่นแท้ของเมตตา คือการมองทุกชีวิต ว่าเป็นมิตรรักของเราเสมอภาคกัน ซึ่งจะเป็นความรู้สึกจากใจจริง ไม่ใช่ท่องบ่นจนจำได้ ในแง่ปฏิบัติต่อกัน เฉพาะบุคคลที่อยู่ในฐานะต่างๆ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องทิศหก คือใครอยู่ในฐานะใด ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามฐานะนั้น ซึ่งแตกต่างกันไปตามฐานะของแต่ละบุคคล ในแง่นี้ แสดงว่ามนุษย์ไม่ได้มีฐานะเสมอภาคกัน ในแง่การประพฤติปฏิบัติธรรม พระพุทธศาสนาแสดงว่า ไม่ว่าบุคคลจะมีฐานะทางสังคมแตกต่างกันอย่างไรก็ตาม เมื่อมาสู่พระธรรมวินัย มีศีลเสมอกัน มีสัมมาทิฏฐิเสมอกัน ปฏิบัติธรรมจนบรรลุมรรคผล ย่อมมีความเสมอภาคกันโดยธรรม อย่างไรก็ตาม มีสุภาษิตบทหนึ่ง ในพระไตรปิฎก ขุททกนิกาย ชาดก เนรุชาดก ข้อ 853 กล่าวไว้ดังนี้ ยัตถะ อะละโส จะ ทักโข จะ สุโรภีรุ จะ ปูชิยา นะ ตัฏฐะ สันโต วสันติ อวิเศสกเร นะเค แปลว่า ในที่ใด คนเกียจคร้านกับคนขยัน คนกล้าหาญกับคนขลาด ได้รับการยกย่องเสมอภาคกัน สัตบุรุษ ย่อมไม่อยู่ในที่นั้น อันเป็นที่ซึ่งไม่สามารถจะแยกคนให้แตกต่างกันได้ เพราะฉะนั้น ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันให้มาก มนุษย์ก็เสมอภาคกันทันที บทความโดย พลเรือตรีทองย้อย แสงสินชัย 25 ตุลาคม พระพุทธศักราช 2564